สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่เพื่อนเรานี่สวัสดี ฮ่าฮ่าฉันกลับมาแล้ว เฮ้ย เพื่อนเราก็อยู่นี่ นี่คือโมนานะคะ โมนาเพื่อนเราเองสวัสดี โม นี่อยู่ปะเนี่ย ไม่น่าจะอยู่ ฮัลโหล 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 โอเค เกิดอะไรขึ้น มันคืออะไร mission โอเค อันนี้เพื่อนเราอยู่ปะเนี่ย ไม่น่าอยู่ไป เริ่ม Murder Mansion ไม่เอาเอาฟาร์ม อยากเอาฟาร์มอะ ไม่น่าใช่ อุ้ยเอาฟาร์มกันหมดเลย รู้ใจอะ เขาเรียกว่ามองตาก็รู้ใจ อ้าวเพื่อนเรากลับมาแล้วนี่ เรียกเป็นปาร์ตี้ อุ้ยรับรองสดใสแน่นอน ยืนอยู่ข้างนิ่งแบบนี้ มาได้เวลาปาร์ตี้สังสรรค์ ปาร์ตี้ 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 จงรับ ศาสตร์แห่งปาร์ตี้ไปซะ เอาปาร์ตี้ไป เอาปาร์ตี้ เอาปาร์ตี้ไป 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 เพื่อน โอ้ ตาย <laughs> แตก แตก กูอีกนานเลย ให้ตายสิ เลือก map ไปก่อนละ เราจะเลือก map โดยการสุ่ม เอามา เอาใหม่ 3 2 1จ้ำ จี้ มะเขือ เปาะ แปะ กระเทาะ หน้าแว่น <laughs> ลืม เอา3 2 1น้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัด เอากระจกที่ไหนมาส่ง <laughs> ห้องมอง แล้วขุนทองร้องกู้ โอเคแฮกเกอร์เลย <laughs> โอเคเอาตอนนี้แหละ อุ๊ยเราได้เป็น detective โหต้องสแกนอีกแล้ว เราไม่อยากสแกนเลยอุ้ยคนแถวนี้เยอะ เราไม่ชอบแบบนี้เลย แบบนี้เหมือนเฟดดี้อะ นี่เอามาให้สแกนเดี๋ยวนี้อันนี้เป็นปาร์ตี้ชัวร์ อันนี้เป็น sheriff อันนี้ปาร์ตี้นะคะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้ก็ sheriff เหมือนกัน อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ อันนั้นคืออะไร อันนั้นคืออะไร เอ้ย อันนั้น อ้าว murder it's a murder นี่เร็ว it's a murder แย่ละ ทำไมมันเร็วจัง มันเร็วอ่ะ เร็วเกิน เร็วมาก มันเร็วมาก เรามองไม่ทัน โอเค เอาอันไหนดี มีปาร์ตี้สตูดิโอ รู้สึกเหมือนไม่เคยไปนะคะ ไป สิ่งนี้แหละที่จะทำให้ฉันดีขึ้น มาเพื่อนอ่ะ เพื่อนหาย เพื่อน เคยมาแล้วนี่ เคยมานั้นด้วย ปาร์ตี้ อุ้ย ดีอ่ะ เอาปาร์ตี้ไป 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 เอาปาร์ตี้ไปกิน เอาปาร์ตี้ไป เอาปาร์ตี้ไป เอาปาร์ตี้ เอาปาร์ตี้ไปกิน โอ้ย ให้ตาย เอาอีกแล้ว <coughs> ชวนเพื่อนมาดีไหมอะ ตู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  ไม่น่าจะมา เขาเล่น Adopt Me อยู่ เฮ้ย Box Park เหมือนฮักกี้เลย <laughs> ไป ลองเล่นนี้ดีกว่า นี่แหละ มันต้องสนุก โอ้ แย่แล้ว ไม่อยากสนใจแชทเลยอะ บอกเพื่อนสิว่าถ่ายคลิปอยู่ หรือว่า รุก reaction เพื่อน โอเค <laughs> เพื่อนได้อยู่ในคลิปแล้ว <laughs> โอ้ยอยากให้เห็นหน้าเพื่อนของจริงมาก ไปไปไปเลือกกันไหนดี เพื่อน อันนี้นะ นี่เนี่ยตรงนี้ อ่ะ ตกตกไปตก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  <laughs> เฮ้ยชอบท้องฟ้า ท้องฟ้าสวย อุ้ย เรามากับเพื่อนเลย เราเป็น sheriff นะคะ มาดิ เป็น sheriff ต้องดูนี่ของคนอื่น ต้องดู reaction ฆ่าให้หมด อ้าว ฉันได้บทใหม่แล้ว เฮ้ย ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ไอปาร์ตี้ ไอปาร์ตี้นี่มันแสบ ไอปาร์ตี้นี่มันแสบ เฮ้ย เปลี่ยนได้ปะเปลี่ยนไม่ได้ ขอให้ไม่มี sheriff อุ้ย มีเพื่อนใกล้ๆด้วย อ้าวเยี่ยมสิ อ้าว อ้าว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย อยู่ดีเงินก็เพิ่มเป็น200เฉย อะไรคือ ใส่อักษรนี้ไม่ได้เหรอ ก็ใส่ได้นี่ อ๋อไง อ๋อ ว่าอยู่อะไรคืองงงังงงงังอะไรสักอย่าง อุ้ยปาร์ตี้อีกแล้ว ปาร์ตี้ อุ้ย มา เจ้าแกะน้อย จงพาข้าไปสู่สุคติ เอาปาร์ตี้ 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 มาสิ ข้าคือปาร์ตี้ เจ้าแห่งการปาร์ตี้ มา เพื่อน มาปาร์ตี้กัน มาปาร์ตี้กันให้หมด ปาร์ตี้ มาปาร์ตี้กัน เราจะได้เป็นแฮกเกอร์หรือเปล่า เป็นแฮกเกอร์ดีกว่า โอ้ เฮ้ย ยังไม่ทันได้เล่นแฮกเกอร์เลย อันนี้ซื้อได้ปะเอ้ย ซื้อได้ ซื้อได้ มา เห็นหน้ากากหน่อย น่าเกลียด ไม่น่าซื้อมาเลยอันนี้แหละ อันนี้สุ่มมาครั้งแรกได้สุดยอด เฮ้ย อันนี้ Party Studio เล่นไปแล้ว Party Castle ไม่เอา Murder Mansion เอ้ย นี่แหละถึงจะเหมาะ เดี๋ยวชอบแบบที่มันมีรางเลื่อนอะสนุกอะ โอเค โอ้ย เอา สวัสดีโมนา อุ้ยปืนฉีดน้ำเหมือนของไทยเลย Survivor Attack นะคะ Waiting for more player โดนค่าย Next game start อ่ะ รอไป รอฉันรอเธออยู่ มาแล้ว เราเป็นอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลย เราเป็นปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้กัน ปาร์ตี้ ปาร์ตี้กัน มาปาร์ตี้ ปาร์ตี้สิ ปาร์ตี้ Let's party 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 ตาย โอเคก็ โอ้โห เพื่อนเราก็มีช่อง YouTube นะ ตอนนี้เพื่อนสองคนอยู่ในแมปนี้นะคะ เอาไหนดี อันนี้ Murder Mansion อุ้ย เฮ้ ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ โอ๊ย บังหน้าเต็มๆเลย โอ๊ย ไปหาอะไร What อ๋อฮะ เรายังไม่ได้เริ่มเล่นนะคะ ตาที่แล้วเราไปแล้ว เดี๋ยวหาเพื่อนก่อน นี่ไง อันนี้เพื่อนเราเอง เย้ ไปเลือกแมปแบบนี้ อุ้ย เหยียบหัว เหยียบหัวเขาแล้ว เร็วเร็วเร็วโอ้โห เลือกตรงนี้เต็มเลย เมื่อกี้มันครูนออกไป โอเค ไปกันเลย ไป เราจะได้เป็นอะไร โอ้ยโอ้อะไรเนี่ย Detective ว่ะ ไม่เคยเป็นเนี่ย เพิ่งเคยเล่นนะ เราไม่ชอบ murder เลย เฮ้ย murder คนเดียว murder คนเดียว สแกน อันนี้เป็นแฮกเกอร์ คนนี้เป็นแฮกเกอร์ คนนี้เป็นอะไร คนนี้ก็เป็นแฮกเกอร์เหมือนกัน คนนี้เป็นปาร์ตี้ ไม่เป็นไร ปาร์ตี้ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ อันนี้ก็แฮกเกอร์นะคะ เฮ้อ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  เดี๋ยวเดี๋ยว สแกนก่อน สแกน เธอบริสุทธิ์ไหม บริสุทธิ์ โอเค เพื่อนเราบริสุทธิ์ อันนี้เป็นปาร์ตี้เหรอ ใช่ปะ ไม่น่าใช่ อันนี้เป็นคนปกตินะ เฮ้ย สแกน สแกน สแกนก่อน ให้สแกนก่อน สแกน สแกน โอเค อันนี้คนปกติ อ่ะ เพื่อนมาริยา อันนี้เพื่อน ชื่อเพื่อนเราเอง สแกนสิ โอเค แสดงว่า เดี๋ยว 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 อะไรอะ sheriff นะคะ เขาเรียกอย่างนั้น map อะไร map อะไรดี เลือกเลยเลือก เพื่อนเราคุยกันอยู่ปะเนี่ย map อะไรดี map อะไรดี map นี้แหละ จะได้ไม่ต้องรอแล้วกัน มาแล้ว จะเป็น hunter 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 ทำยังไงล่ะทีนี้ ไม่เคยเล่นด้วย Punch some people เหรอ ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ออกไปซะ โดน โดน จำ อ้าว ตาย ตายเจ้าค่ะ <laughs> จบ แค่เนี้ย ไปเล่น map obby รอแล้วกัน เล่น obby แล้วได้หมวกนะคะ ไป เอ๊ะ รู้สึกเหมือนมันเปลี่ยน เออ ใช่ obby มันเปลี่ยน เมื่อวานมาเล่นไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย อุ้ย จริง ละ เอ้ย เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ไป ไม่ค่อยยาก ไม่ค่อยยากแล้วเนี่ย เกือบกระโดดพลาด เอ้ย เอ้ย เกือบ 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 โอ้ย โหยหาเหลือเกิน มันน่ากลัวมาก ตรงนี้แหละต้องรีบเลย ห้ามโดนไอ้เสียงแดงนี้ใช่ปะ เอื้อนั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยว return to lobby กันมันน่าจะได้มาละ เพื่อนเราหายไปไหน อ้าวเพื่อนหาย โอเคเพื่อนอ๋อเพื่อนน่าจะอยู่ในนี้ Sheriff คือใครอ่ะ <laughs> เฮ้ยมา เอา map อะไรดีนะ เพื่อน map อะไรดี พิมพ์ได้ใช่ไหม เดียโน <laughs> ชื่อเหมือนกันอีกเป็นเพื่อนกัน โอ้ยทำแบบไหนดีแบบไหนดี Murder Mansion ไม่เอาแล้วเอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้เอาแบบนี้ ไปเลย เราจะได้เป็น detective แล้ว อีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนขอสแกนหน่อย เอามาให้เราสแกนเดี๋ยวนี้ หาคนสแกนก่อน นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราสแกนเดี๋ยวเราสแกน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  เธอ อันนี้คนนี้เป็นปาร์ตี้นะคะคนนี้ detective เหมือนกันโอเค หาคนมาสแกน โอ้โห เปลี่ยนได้เราเป็นแฮกเกอร์เราเป็นแฮกเกอร์ เยี่ยม เป็นแฮกเกอร์แฮกเกอร์ เกือบแฮกได้แล้วเกือบแฮกได้แล้ว tap to teleport เลย เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเพื่อนไปปาร์ตี้โอเคดีดีนะดีนะ โอเคปาร์ตี้กันหมดเลยเหรอ แล้วก็โดนปาร์ตี้ไปด้วย ซ่อนตรงนี้แหละ <laughs> ไม่มีใครเห็นแล้วหรอกนอกจาก เปลวบลาบลาอะไรสักอย่างเหอะ อ้าว โอ้ เยี่ยม เอา map ไหนดีอะ ทำแบบไหน เริ่มแยกไม่ออกแล้วเพื่อนคนไหนเป็นคนไหน ฮิฮิ แบบไหนดีเพื่อน ลองอันนี้ไหม เออ ไป เราจะได้เป็น innocent ไม่มีอะไรเลย ให้ตาย เอาจริงอะ เพื่อ ซ่อนเร็ว ซ่อนก่อนเนาะซ่อนดีกว่า คนนั้นน่าสงสัย เขาจะเป็นอะไร ดูก่อน <gasps> Hunter มีหนึ่งในนั้นเป็น hunter oh my god แย่แล้ว นี่ซ่อนตรงนี้ เนียนมากเลยมั้ง เนียนเนาะ เนียนมาก เนียนอะ <laughs> เนียน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เออเย่แล้ว เออ โอ้โห เดี๋ยวไม่มีคนเห็นแล้ว โอ้โห เรียบร้อย เพิ่งพูดไปเอง ไม่น่าพูดเลย ให้ตายสิ mission เกิดอะไรขึ้น นี่ก็ไม่ได้มี โต อันนี้เพชร50เฮ้ย ได้ มา สุ่มหน่อย เราจะได้อะไร อ้าว โอเค ได้เลย อ๋อ เอาลองอันนี้ดู250ใช้ได้ อันเดิมนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อน นี่เต้นเต้น อันนี้เหมือน ไอ้กระจกอันนี้มันคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็น เฮ้ยลืมเลือกเลย ลืมเลือก map เลย เอานี่แหละ Party Studio เราจะได้เป็น murder ชอบมากเลย ชอบเสียงอะชอบเสียงตอนเปิด murder เฮ้ย เป็นกับเพื่อนด้วย ไอ้ยะใช้ใครจับเราได้ เออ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 อืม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 เออ เอาดิ เยี่ยม เยี่ยม เดี๋ยว เราหลบก่อนเราหลบก่อนใช่ไหมคะ เอออ้าวอ้าวอ้าว ขอโทษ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  ขอโทษด้วยขอโทษขอโทษขอโทษ เอาจริงปะ เออเอออืมคิดว่าใช่มา มาดิ มาเฮ้ยเออเดี๋ยว sheriff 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 อยู่แถวนี้ เออฮะ ฮ่า อ้าว ตาย <laughs> โอ้อะไรเนี่ย ไม่เป็นไร ลอง มา cancel ช่างมันเถอะ เอา ไหนดี ตรงนี้ไหม Magic School เพื่อนเราหายไปไหนหมดช่างเถอะ เร็วๆไปด้วย <laughs> เอ้า จะได้เป็นอะไรกันหนอ อุ้ยฟาร์มเหรอ โอ้โหย murder เขาเรียกว่า murder murder มา murder murder มา murder จุ๋งจุ๋งจุ๋งอ้าว อ้าวขอโทษเลีย ขอโทษแต่ฉันต้องทำมันคืองานของฉัน <laughs> จูเก่งนะ จูเก่งมาก เธอจูเก่ง เฮ้ย สีได้ ยังไม่ต้องจุก ฉันไม่สู้ละ <laughs> จุกเก่งนะ หาคนไม่เจอเลย มันต้องมี sheriff อยู่แถวนี้ชัวร์ ไม่มีคนเลยอะ ตรงนั้นคือ hunter นะคะ เราเห็นรูปกระสุนกระสุน blah blah อะไรของเขาอยู่ อ้าว hunter สวัสดีจ้า มีอะไรบ้าง มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ เอื้อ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  <laughs> เก็บมีดกันเก็บมีดกัน เฮ้ยตายแล้วเหรอเนี่ย โอ้ให้ตายสิ แย่จัง เพราะเราต้องฆ่าเพื่อนตัวเองด้วย ส่วนตรงนี้มีใครเห็นปะ ไม่มี ตรงนี้ได้ไหม ขอซ่อนด้วยนะม้า ซ่อนในตูดม้า <laughs> ไม่มีใครเห็นชัวร์ให้เพื่อนฆ่าก่อนแล้วเราค่อยมาฆ่าเพื่อนทีหลัง ขอโทษนะคะทุกคน คือเมื่อกี้มันเกิดอะไร นี่นิดหน่อย ก็เลยทำให้เราหลุด เมื่อกี้มีเพื่อนโทรมาก็เลย ขอโทษด้วยค่ะ ตอนนี้ โอ้ เราเป็น murder เราเป็น murder เราเป็น murder murder ต้องฆ่า เนี่ยเราฆ่าไม่ได้เพราะมันอันเนี้ยมันเป็นอันเนี้ย อันเนี้ยเออดีเลย อ้าวแฮกเกอร์ชนะซะงั้น เงินเพิ่ม เนี่ยทำไมเวลาเราวิ่งถึงเป็นแบบนี้ทุกคน ทำไมอ่ะเดี๋ยวเรา reset แป๊บนึง รีเซ็ตไม่ได้ด้วย Resume ไม่ได้อะทำไมเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย อยากรู้มันวิ่งลำบากมากเลย เอาใหม่ท่องจบก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย นี่ เราได้สิ่งนี้มาด้วย ฮ่าฮ่า เจอกันค่ะเฮนี่โบกเลยค่ะ